เซ็น เอ็ม โอ ยู ที่ญี่ปุ่นกับญี่ปุ่น
โอเคไหมครับ
ถือว่าโอเคครับดีกว่า ไปวิ่งตามตัวอื่น อันนี้เราราคาเราก็รู้ อืมราคาเราก็รู้ขอให้ได้แค่ผลิต สินค้าให้ได้มาตรฐาน เราสามารถเรารู้เลย ตันละหมื่นเก้าไร่หนึ่งเราก็ทำอย่างน้อยได้ไร่ละห้าตันก็อยู่ได้แล้วครับ
ได้ตันละหมื่นเก้า
ใช่
ไร่หนึ่งปกติเขาจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ได้ละประมาณห้าตัน
ไร่ละประมาณห้าตัน
เก้าเดือนประมาณแปดถึงเก้าเดือนครับก็ได้แล้ว
อันนี้ก็อยู่ได้ สวัสดีครับพบกับช่องสวนเกษตรทั่วทีปวันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักตลาดกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองที่ผมจะพาทุกท่านไปรับชมในวันนี้เป็นวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กล้วยหอมทองสุขไพบูลย์ เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอเสิงสาง และในจังหวัดนครราชสีมาเลยก็ว่าได้ครับ ผมคิดว่าหลายๆท่าน สนใจในการปลูกกล้วยหอมทองเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ผมจะพาทุกท่านไปหาความรู้ด้วยกันครับที่ วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กล้วยหอมทองสุขไพบูลย์ อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาเราไปพบกับประธานกลุ่มพร้อมๆกันเลยครับ ครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ ผมสมศักดิ์แสงลำประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทองสุขไพบูลย์อำเภอเสิงสางครับ
อ๋ออันนี้เป็นในนามวิสาหกิจใช่ไหมครับเนี่ย
ก็ทั้งวิสาหกิจทั้งแปลงใหญ่ทั้งบริษัทแปลงใหญ่กล้วยหอมทอง ครับ อันนี้เราทำส่งญี่ปุ่น
อ๋อทำส่งญี่ปุ่น
ครับ เรามีการ เอาที่สวนมาแยกคัดแยกชำแหละแล้วก็เข้าโรงแพ็ค เป็นกล่องเป็นกล่องแล้วก็เข้าตู้เย็นแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์มารับไป ขึ้นเรือที่แหลมฉบังครับ
แล้วเริ่มแรกเลยเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับมันถึงได้มีการเปิดเป็นกลุ่มวิสาหกิจ
เริ่มแรกก็ ทำอ้อยทำมันแล้วมันก็ยัง ไม่ประสบความสำเร็จ ก็เลยหาวิธี ก็เลยมาเจอกับกล้วยหอมทองก็เลยลองทำดู เริ่มปลูกมาตั้งแต่ปีห้าเก้า ปลูกหน่อแรกก็วันที่ห้าธันวามหาราชห้าเก้าครับ
ครับ
ได้ขายก็หกสิบ ก็ลองทำมาเรื่อยๆก็ถือว่าตอบโจทย์ดีก็เลยทำมาจนถึงณทุกวันนี้แหละครับ
แล้วตอนนี้เรามีสมาชิกเยอะไหมครับ
ตอนนี้สมาชิกก็ มีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบรายครับพื้นที่ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าไร่ครับที่เราทำหมุนเวียนทั้งปีครับ
แล้วหลักเกณฑ์การที่เกษตรกรจะเข้าเป็นมาร่วมกลุ่มนี่คือยังไงครับ ต้องมีคุณสมบัติยังไง
ก็หนึ่งต้อง ตั้งใจทำกล้วยจริงๆครับเพราะว่าเราเน้นคุณภาพ ทั้งขายในไทยและก็ขายในตลาดญี่ปุ่น ครับก็ต้องมีกฎเกณฑ์ของกลุ่ม ว่า ต้องทำให้ได้มาตรฐาน การส่งออกครับมันก็ไม่ได้ยากครับ
ปกติกล้วยหอมทองของเรานี่ เป็นสายพันธุ์เดียวกันหมดเลยครับ
จริงๆแล้วโซนนี้เป็นพันธุ์เดียวกันครับ
อ่า
ก็พูดง่ายๆว่าเป็นหอมทองปทุมนั่นแหละครับ
เขาเรียก เขาเรียกหอมหอมทองปทุม
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์เดียวกันหมดนะเนาะ
ใช่ครับพันธุ์เดียวกันครับ
สมาชิกมาขายเนี่ย มามารวมกันขายหรือว่ายังไง
จริงๆแล้วเรียกว่ารวบรวมผลิตผลผลิตส่งทางบริษัท
อ๋อหมายถึง
หรือเอามาขาย ก็คือว่าเราจะรวบรวมครับเราไม่ได้ซื้อมาขายไป ครับ
หมายถึงว่าสมมติผมผมเป็นสมาชิกใช่ไหมครับ
ครับ
ทีเนี้ยผมจะมาขายเนี่ย ก็คือ อ่า เอาของมาขายที่นี่
ครับ
อ่าเสร็จแล้วก็ได้เงินตรงนี้เลยไหมหรือว่าต้องรอส่งก่อนหรือไง
ก็ ก็มาขายก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ จ่ายรอบตามรอบของอาทิตย์ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นครับ
อ๋อพอรวบรวมเสร็จทางวิสาหกิจก็ส่ง ส่งอีกครั้งหนึ่งส่งออกนอกอีกครั้งหนึ่ง
ก็ส่งทุกวันแหละครับแต่ที่นี่
อ๋อส่งแทบทุกวันเลย
ในรอบเงินล่ะเราจะประมาณอาทิตย์หนึ่งจ่ายครั้งหนึ่ง ครับ แล้วก็ โอนเงินเข้าทางธนาคารเลยครับ
แล้วทีนี้ขั้นตอนการที่เราต้องมาคัดแยกเนี่ยเราทำไงก่อนครับเราเราเริ่มยังไง
อ๋อเริ่มจากการที่ว่าการปลูกในกลุ่มจะต้องรู้ว่าปลูกวันไหนปลูกกี่หน่อตัดได้วันที่เท่าไหร่ห่อวันที่เท่าไหร่เราเช็คยอดได้ทั้งหมดครับ เราถึงจะการใช้ยาอะไรแบบไหนเรามีการตรวจแปลงก่อนที่เราจะตัดครับ
อ๋ออ๋อมีการตรวจคุณภาพตั้งแต่เริ่มปลูกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับปลูกกี่เดือนเราก็ตรวจเช็คเรื่อยๆมาตรวจทีหน่อยก็ช่วงการห่อ การ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวว่า กี่เปอร์เซ็นต์ในการตัดกล้วยกี่วันครับ
อืม
ครับ
แล้วปกติกล้วยหอมทองนี่เขาเขา อายุเท่าไหร่ครับเขาสามารถเก็บได้ เก็บ
อายุเท่าไหร่ก็
ผลผลิต
อยู่ตามสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่งก็จริงๆแล้วก็ประมาณแปดเดือนนะครับ
อ่าครับทีนี้พอเราได้กล้วยนะครับมาจาก เกษตรกรแล้วเนี่ยเราทำยังไงก่อนเลยครับเราเราทำไง
อย่างน้อยก็เอามาลงอ่างครับ ลงอ่าง
อันนี้เป็นอ่างล้างใช่ไหมครับ
ล้าง ครับ ล้าง เพื่อแยก แยกประมาณ น้ำหนัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัมถึง หกร้อยห้าสิบ กรัมครับอยู่ในเกณฑ์นี้ครับแล้วเราก็เอาไปทางหลัง หนึ่งบ่อสองบ่อบ่อที่สามเราก็เอาเข้าลายเลยครับ
อ๋อ
จากหวีเราก็จะเอามาแยกครับอ่าเราก็จะมาแยก มาแยกแต่งปาด
อันนี้อันนี้คือกล้วยหนึ่งหวีเนาะอ่าทีนี้เราจะแยกยังไงนะครับ
ครับ แยกเป็นแพ็คละ
อ๋อแยกเป็นแพ็คละ
สี่ร้อยห้าสิบกรัมถึงหกร้อยห้าสิบกรัมต่อแพ็ค
อืม
จะสามลูกหรือสี่ลูกลูกเล็กลูกใหญ่ประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วเราก็เอาลงอ่าง ให้ทำความสะอาด
อ๋ออันนี้คือ อันนี้คือบ่อแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้บ่อที่สอง
บ่อที่สอง
ครับ
แล้วก็บ่อที่สามแล้วเราก็จะเอาเข้าทางลายครับ
เข้าเข้าลายแพ็คใช่ไหม
ครับลายแพ็คครับ
อ๋ออันนี้ถือว่าสวยไหมครับกล้วยสวยไหม
ก็โอเคครับสวยครับผ่าน ครับ
ครับ
ทำความสะอาดแล้วก็มา
อ๋อล้าง
บ่อสุดท้ายครับ
ล้างขัดผิว
ครับ แล้วเราก็
อ๋อ
จะเอาเข้า
อันนี้ อันนี้ก็เข้าเข้า อันนี้เป็นห้องแพ็คใช่ไหม
ครับห้องแพ็คครับ
แล้ว วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยผลผลิตเรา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 ส่งเยอะไหมครับ
ก็ ประมาณสองร้อยกล่องครับถ้าวันหนึ่งก็อยู่ประมาณสามตันกว่า สามร้อยเครือ
ประมาณสามร้อยเครือต่อวัน
ทำเป็นกล่องเสร็จเราก็จะเอามาแช่ตู้เย็น อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสามองศา
เอามาเข้าห้องเย็นก่อน
เข้ามาสต็อกไว้ครับ
ครับ อ๋อนี่ หลังจากแพ็คเสร็จนะครับก็เข้ามาที่อุณหภูมิอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ครับ
แพ็คเสร็จแล้วก็เข้าตู้เย็น ประมาณ สิบสามองศาครับ
สิบสามองศา
ครับพอดีเพิ่งเอาออกไปเมื่อวานนี้ตู้คอนเทนเนอร์หนึ่ง
ครับ
วันนี้ก็เลยแพ็ค นี่ก็วันพรุ่งนี้จะขึ้นอยู่ตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งครับ
อันนี้ส่งทุกวันนะครับ
ก็สองวันครั้งหนึ่งครับ
สองวันครั้งหนึ่ง
เราแพ็คได้ประมาณสองวัน นี่แหละครับที่เราทำส่ง
อ๋ออันนี้ครับ
ผู้ว่า เซ็น เอ็ม โอ ยู ที่ญี่ปุ่นกับญี่ปุ่น
อ่า
ครับนั่นผู้ว่าจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ลูกค้าที่ญี่ปุ่น นี่คือ บริษัทแปลงใหญ่ครับ อันนี้งบได้โรงเรือนครับ ได้โรงเรือนของแปลงใหญ่มาสนับสนุนมาสามล้าน
งบของ ที่ไหนครับ
งบของ กระทรวงเกษตรน่ะงบแปลงใหญ่
งบไอ้อ๋อกล้วยแปลงใหญ่ในงบมาสามล้าน
ครับ ครับ
ก็คือมาทำพวกอาคารนี่ใช่ไหมครับ
ทำอาคารที่แรกเลยครับแล้วอันนี้ผมก็มาทำมาสร้างอีกสามล้านเพื่อได้เพื่อจะไปต่อแพ็คเข้าสู่ญี่ปุ่น
อาคาร
ครับ ต้องมีมาตรฐานโรงแพ็คถึงจะ แพ็คไปได้ต้อง มีใบ จี เอ พี ด้วยครับ สมาชิกก็ต้อง มีใบ จี เอ พี ทุกแปลง ครับ ที่ญี่ปุ่น
คิดว่ารายได้ของเกษตรกร แบบนี้ที่เป็นสมาชิกถือว่าโอเคไหมครับดี
ก็ถือว่าโอเคครับดีกว่า ไปวิ่งตามตัวอื่น อันนี้เราราคาเราก็รู้ อืมราคาเราก็รู้ขอให้ได้แค่ผลิต สินค้าให้ได้มาตรฐาน เราสามารถเรารู้เลย ตันละหมื่นเก้าไร่หนึ่งเราก็ทำอย่างน้อยได้ไร่ละห้าตันก็อยู่ได้แล้วครับ
ได้ตันละหมื่นเก้า
ใช่
ไร่หนึ่งปกติเขาจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ได้ละประมาณห้าตัน
ไร่ละประมาณห้าตัน
เก้าเดือนประมาณแปดถึงเก้าเดือนครับก็ได้แล้ว
อันนี้ก็อยู่ได้แล้ว
อยู่ได้แล้วครับมา
ทีนี้กล้วยนี่ส่วนใหญ่จะออกหน้าไหน
เราปลูกทุกเดือนเดือนละร้อยไร่
เยอะครับ
ออกทุกวัน
ออกทุกวัน
ปลูกทุกวันครับ
อ๋อเราที่เราให้ออกทุกวันได้เพราะว่าเรา
ปลูกทุก
เราปลูกตั้งแต่วางวางแผนตั้งแต่แรก
เราวางแผนปลูกเดือนละร้อยไร่
อ๋อ
เดือนละร้อยไร่
เดือนละร้อยไร่
ครับบนครับ
ก็ก็สามารถมีกล้วยออกได้ทุกวันทั้งปี
ทั้งปีครับ ใช่ครับ
อย่างถ้าเราเราอยากติดต่อนี่ติดต่อได้ยังไงครับมีมีเพจไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็ มีแต่เบอร์นะครับเบอร์โทรศัพท์
อ๋อเบอร์ เบอร์เบอร์เบอร์ตามนั้นนะครับใช่ไหม
ครับ เบอร์นั้นเบอร์ของผมเอง
ถ้าสมมุติ คน คนอื่นที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยอยากอยากเข้ามาเป็นสมาชิกบ้างเนี่ยต้องทำไงครับ
ก็ก็ต้องมาสมัครที่กลุ่ม แล้วก็ มา ถามข้อมูลแต่จริงๆแล้วเราจะรับแค่เฉพาะไม่เกินสามสิบกิโลจากพื้นที่ที่โรงแพ็คเรา
การส่งวัตถุดิบนี่ เกษตรกรมาส่งที่นี่เองหรือว่าเรามีรถ
ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาส่งที่นี่เองครับ
หรือว่าเรา อ๋อเอาเข้ามาของเขาเอง
ครับเขาจะมีการแจ้งว่าตัดวันไหนวันที่เท่าไหร่กี่เครือแล้วเราก็ ลงลายกลุ่มให้ตัด ครับ ประมาณนั้น
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ ให้ความรู้กับเกษตรกรครับถ้าเกษตรกรท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถมาติดต่อได้นะครับติดต่อที่ที่อะไรครับ
ผมสมศักดิ์แสงลำครับ
ผมศักดิ์แสงลังเป็นประธานกลุ่มเนาะ
เป็นประธานกลุ่ม
ครับ
ครับ
อ่าขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ